แม้จะเกษียณแล้วผู้สูงวัยก็มีโอกาสทำงานได้ค่ะ ตอนนี้นะคะมีหลายองค์กรที่เปิดรับสมัครผู้สูงวัยให้กลับมาทำงานได้อีกครั้ง จะมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวสตางค์จะเล่าให้ฟังค่ะ ปัจจุบันนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยแบบอย่างสมบูรณ์ โดยมีสัดส่วนอยู่ที่ 20%ของประชากรในประเทศค่ะ หลายองค์กรเริ่มเห็นความสำคัญของการเปิดโอกาสให้ผู้สูงวัยได้เข้าทำงาน ไม่ใช่แค่เพื่อให้มีรายได้เท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้ผู้สูงวัยรู้สึกมีคุณค่า และได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเหมือนเดิมค่ะ เริ่มที่ที่แรกค่ะโลตัสได้จับมือกับกระทรวงแรงงาน เพื่อสนับสนุนการจ้างงานผู้สูงวัยค่ะ อายุ 60 ปีขึ้นไป โดยเปิดรับสมัครงานทั่วประเทศถึง 2,000 แห่งค่ะ ภายใต้โครงการ 60 ยังแจ๋ว ผู้สูงวัยสามารถเลือกทำงานในตำแหน่งที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริการลูกค้า พนักงานแคชเชียร์ และอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ และองค์กรต่อมานะคะ คือเซ็นทรัลค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งองค์กรที่เปิดรับผู้สูงวัยในการทำงานในโครงการวัยเก๋าหัวใจแกร่งค่ะ ตำแหน่งบริการลูกค้าในร้านขายหนังสือ B2S หน้าที่หลักเนี่ยคือช่วยเหลือลูกค้าในการเลือกซื้อสินค้าและให้ข้อมูลต่างๆ ค่ะ และที่สุดท้ายนะคะก็คือ Home Pro ค่ะ ที่เปิดรับผู้สูงวัยเข้าทำงานในโครงการยังสมาร์ทค่ะ โดยเปิดรับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งตำแหน่งที่เปิดรับเนี่ยก็จะมีพนักงานบริการหน้าร้าน และพนักงานแนะนำสินค้าค่ะ ทั้ง 3 สถานที่ที่สตางค์แนะนำไปเนี่ยก็เปิดรับทั่วประเทศเลยค่ะ หรือหากพ่อแม่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สาขาใกล้บ้านตัวเองได้เลยนะคะ